ข้าวโพด โรคไตทานได้หรือไม่ วิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับข้าวโพดจัดว่าเป็นอาหารกลุ่มข้าวและแป้งนะคะ ซึ่งในตัวของข้าวโพด หนึ่งร้อย กรัม หรือข้าวโพดครึ่งฝักเล็กเนี่ยจะมีค่าโพแทสเซียมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิกรัม และยังมีโปรตีนอยู่ที่ สามจุดห้า กรัม เทียบเท่ากับการทานเนื้อสัตว์ หนึ่ง ช้อนกินข้าว หรือไข่ขาว หนึ่ง ฟองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ผู้ป่วยไตเสื่อมไตวายเรื้อรังนะคะ ก็ยังสามารถที่จะทานข้าวโพดได้อยู่ค่ะ แต่ก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ทานแค่เพียงครึ่งฝักเล็กก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ และที่สำคัญผู้ป่วยไตนะคะ ยังต้องมีการคุมโปรตีนนั่นเองล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยท่านใดนะคะ มีการทานข้าวโพดไปแล้วเนี่ยกวางอยากให้ท่านเนี่ยลดการทานเนื้อสัตว์ลงค่ะ อย่างเช่นเนื้อไก่ เนื้อปลา ไข่ขาวนะคะ ลง หนึ่ง ช้อนกินข้าวนั่นเองค่ะ เพื่อที่โปรตีนของในเลือดของท่านเนี่ยจะได้ไม่เกิน และไตของท่านก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนักด้วยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างค่ะ กวางจะบอกไว้เสมอเลยค่ะว่า ถ้าเกิดว่าท่านนะคะ จะทานอาหารอะไรก็แล้วแต่ กวางอยากให้ทุกท่านพิจารณาดูที่ผลค่าเลือดของทุกท่านเองเป็นหลักนะคะ เพื่อที่จะได้ชะลอความเสื่อมของไตของท่านไปได้อีกนานเลยละค่ะ และถ้าเกิดว่าท่านมีคำถามนะคะ ในเรื่องของสุขภาพด้านไตนะคะ ก็ยังสามารถที่จะแอดไลน์มาคุยกับกวางได้ค่ะ ที่ ไลน์ แอด UMI Gel หรือสายตรงมาเลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ สี่ หก สอง ทุกคำถามมีคำตอบนะคะ ถ้าเกิดว่าวิดีโอนี้นะคะ ถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ไปให้กับคนที่ท่านรักกันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอความรู้สุขภาพต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ